ทุกคนครับ ความรักไม่ใช่สิ่งที่คุณตามหา แต่ความรักคือสิ่งที่ตามหาคุณนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องความรักกันนะครับ ผมออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่กูรูเรื่องความรักนะฮะแต่ผมได้อ่านบทความบทหนึ่งนะฮะแล้วชอบเลยอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนฟังนะฮะจริงๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างโชคดีในเรื่องของความรักนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะฮะก็ได้เจอกับคนที่เป็นภรรยาในปัจจุบันนะฮะแล้วเราก็ครองรักกันนะครับมาหลายสิบปีนะฮะ ตอนนี้นะครับหนุ่มๆสาวๆนะครับ ใครก็ช่างที่กำลังขนขวายหาความรักนะฮะพยายามทำทุกอย่างฮะให้คนมาชอบมารักเรา สังเกตไหมครับว่าเรายิ่งวิ่งตามความรักเท่าไหร่ ความรักยิ่งวิ่งจากเราไปเท่านั้นนะฮะหลายคนก็เป็นแบบนั้น แล้วหลายคนก็ค่อนข้างผิดหวังจากความรักนะฮะแล้วก็บางคนเนี่ยถึงกับทำร้ายตัวเองนะทำลายตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะฮะทุกคนมีความเห็นเรื่องความรักยังไงครับนะผมฝากคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ความรักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมบอกนะครับว่าความรักเนี่ยกำลังตามหาคุณเนี่ยนะฮะ คืออย่างนี้ครับ คือผมอยากจะให้หนุ่มๆสาวๆนะครับ และทุกๆคนนะครับ ให้เปลี่ยนตัวเองนะฮะทำตัวเองใหม่ ให้เราเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเพชรนะฮะซึ่งเพชรเนี่ยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย กาลเวลาจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน เพชรยังทรงคุณค่า ยังคงเจิดจรัสนะฮะเพชรนะครับไม่เคยลดตัวเอง ไม่เคยต้องลดราคามาเพื่อให้คนซื้อเพชรนั้น เพชรจะเลือกผู้ที่มาเป็นเจ้าของนะฮะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเหมือนกัน ถ้าเราทำตัวเราให้ดี มีการงานที่ดี เป็นคนดีนะครับ แล้วก็มีความสามารถ ผมเชื่อว่าเราจะเป็นเสมือนดั่งเพชรนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง ใครๆก็อยากจะให้เรารักตอบนะฮะ เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่าให้ทรงคุณค่าตัวเองไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเวลาผ่านไปเราก็จะกลายเป็นคนโสดอยู่นะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับ คนที่โสดอย่างมีคุณค่าเนี่ยมากมายเลยนะครับ แล้วโสดอย่างเพชร โสดอย่างเจิดจรัสนะครับ ทรงคุณค่านะ แล้วปัจจุบันเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยเป็นโสดเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้กระแสเขาเรียกว่าเพชรพาเลนต์นะฮะ ก็คือแทนที่จะแต่งงานมีครอบครัวเนาะ ก็กลายเป็นว่ามีน้องหมาน้องแมวเป็นเพื่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยสังคมก็ค่อนข้างต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ หลายๆห้างนะฮะก็ยอมให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยเข้าห้างได้ มีบ้าน มีโรงแรมนะ มีสปา นะฮะของน้องหมาน้องแมวเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความสุขนะครับของเราอย่างหนึ่งนะฮะผมฝากทุกคนไว้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะว่าต่อไปเนี้ย เราจะไม่ต้องหาความรักอีกต่อไป เพราะเราจะทำตัวให้ความรักวิ่งเข้าหาเรานะฮะ ใครที่มีความเห็นเรื่องความรักนะฮะเรื่องนี้นะครับผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ